สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูการแก้โจทย์ปัญหา เรื่องแรงลอยตัวตอนที่2นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทบทวนเรื่อง หลักของอะคิมิดิสนะครับ หลักของอะคิมิดิสเนี่ยก็จะกล่าวไว้ว่า คือแรงขนาดของแรงพยุงหรือขนาดของแรงลอยตัวนะครับ จะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่มีปริมาตรเท่ากับวัตถุส่วนที่จมนะครับ เขียนสมการก็คือเป็น mg นะครับ เป็น mg ก็คือเป็นน้ำหนักของของเหลวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน m เนี่ยเป็น rho v ได้ถูกไหมครับ ตามนิยามของความหนาแน่น โดยที่มวลตัวนี้เป็นมวลของของเหลวเนาะ ดังนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็น rho v rho ก็ต้องเป็น rho เหลวนะครับ เป็น rho ของของเหลว ส่วน v เนี่ยก็คือปริมาตรหรือ volume ของ ของเหลวที่มีปริมาตรเท่ากับวัตถุส่วนที่จมนะครับ เพราะนั้นเนี่ย v ก็จะกลายเป็น ปริมาตร จริงๆเป็นปริมาตรของของเหลวนะครับ แต่ว่ามันเท่ากับปริมาตรของวัตถุส่วนที่จมลงไปในของเหลวนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าแท่งรูปลูกบาศก์เนี่ยยาวด้านละ1เมตรนะครับ เป็นลูกบาศก์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว้างยาวสูงเท่ากันก็คือ1เมตรนะครับ มีความถ่วงจำเพาะ 0.5 นะครับ ความถ่วงจำเพาะ 0.5 แสดงว่า มันมีความหนาแน่นเนี่ยเป็น 0.5 เท่าของความแน่นของน้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็จะตีความได้ว่าอันนี้เนี่ย แท่งไม้อันนี้เนี่ยมีความหนาแน่นนะครับ 500 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เขาบอกว่าเมื่อนำมาลอยอยู่ในน้ำเนี่ยจงหาปริมาตร ส่วนที่ลอยอยู่เหนือของเหลวนะครับ ก็คือปริมาตร ที่ลอยอยู่เหนือ น้ำนั่นเองนะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็เขียน free body diagram นะครับ ก็คือ เขียนแผนภาพแรงที่กระทำต่อวัตถุก้อนนี้นะครับ แน่นอนว่าก็ต้องมีแรงโน้มถ่วงถูกไหมครับ อีกแรงหนึ่งก็คือแรงพยุงนะครับ หรือว่าแรงลอยตัวนั่นเอง ซึ่งแรงลอยตัวเนี่ยจากที่เรา derive มาแล้วนะครับ จากคลิปก่อนๆนะครับ เราก็จะพบว่า ก็คือจริงๆแรงพยุงเนี่ยเป็นผลมาจากแรงดันที่ของเหลวกระทำกับวัตถุนะครับ เป็นแรงดันลัพธ์นะครับ เพราะนั้นเนี่ย วัตถุเนี่ยมันมีส่วนที่จมอยู่ในของเหลวถูกไหมครับ มันก็ต้องมีแรงพยุงกระทำซึ่งแรงพยุงเนี่ยมีทิศทางขึ้นนะครับ FB นะครับ B เนี่ยย่อมาจาก buoyant นะครับ เป็น buoyant force นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีแรงกระทำกับวัตถุเนี่ยสองแรงนะครับ ก็คือแรงโน้มถ่วงกับแรงลอยตัวนะครับ ซึ่งวัตถุเนี่ยลอยนิ่งแสดงว่า ใช้กฎของนิวตันข้อ 1 อธิบายนะครับ ก็คือซิกมา F เท่ากับ0นะครับ ซิกมา F เท่ากับ0นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้ กฎของนิวตันอธิบายเนาะ อันนี้เนี่ยเนื่องจากแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ ถ้าจะแสดงวิธีแบบละเอียดนะครับ ก็ต้องกำหนดแกนเนาะ อันนี้เนี่ยให้แกนขึ้นเป็นแกนบวก แกนลงเป็นแกนลบนะครับ เพื่อ ให้เขียน2เวกเตอร์นี้ได้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เขียนลงเป็นสมการนะครับให้ขึ้นเป็นบวกแสดงว่า แรงลอยตัวเนี่ยเป็นบวก ลงเป็นลบแสดงว่า mg เป็นลบนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยคือแรงรับหรือแรงรวมนะครับ ซึ่งประกอบด้วย2แรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเขียนได้ว่าFB เนี่ยเท่ากับ mg นะครับ FB เท่ากับ mg เราก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนรูปนะครับ FB หรือว่าแรงพยุงเนี่ย แรงลอยตัวของเราเนี่ยครับเป็น rho VG ซะนะครับ ก็เป็น rho น้ำนะครับ rho VG เนี่ยก็คือ rho เหลว V จมแล้วก็ G ถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนรูปมันซะนะครับ มี G เหมือนกันสองข้างก็เอา G หารตลอดนะครับ G ก็จะหายไป นะครับ M ตัวนี้เนี่ยเป็น M ของวัตถุทั้งก้อนนะครับ ก็คือ mg เนี่ยเป็นน้ำหนักของวัตถุถูกไหมครับ หรือว่าเป็น แรงโน้มถ่วงที่หาวัตถุ เพราะนั้นเนี่ย M ตัวนี้คือมวลทั้งก้อน เนื่องจากว่าโจทย์เนี่ยไม่ได้ให้มวลมา แต่ว่าเรารู้ความหนาแน่นเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนมวลเป็น rho v ได้ถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็น rho วัตถุ แล้วก็ v ทั้งก้อนถูกไหมครับ เพราะว่าเนี่ยเป็นมวลทั้งก้อน เป็น rho v ก็ต้องเป็น rho วัตถุ v ทั้งก้อนนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะสามารถ หาได้ว่าปริมาตรที่จมเนี่ยเท่าไหร่ เพราะว่าตัวแปรอื่นนี่รู้หมดนะครับ rho น้ำก็รู้นะครับ ก็คือ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ v ทั้งก้อนเนี่ยก็คือปริมาตรเนาะ อันนี้มันกว้างยาวสูงแล้ว1เมตร อันนั้นเนี่ย ปริมาตรทั้งก้อนก็1ลูกบาศก์เมตรนะครับ เราก็หา v จมได้ นะครับ ก็แทนค่าลงไป นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถหาปริมาตรส่วนที่จมได้นะครับ พอทราบปริมาตรส่วนที่จมแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปหาปริมาตรส่วนที่ลอยได้ นะครับ ก็จะจบแค่นี้ อันนี้ไปคิดต่อนะครับ ได้ v จมเท่าไหร่ แล้วย้อนกลับไปหาปริมาตรส่วนที่ลอยได้นะครับ ทีนี้เนี่ย โจทย์ประเภทนี้นะครับ ก็คือโจทย์ประเภทที่วัตถุเนี่ย เป็นลอยนิ่งอยู่ในของเหลวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเขียนสมการเนี่ย มันก็จะเขียนซ้ำๆอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ก็คือเหมือนที่เขียนเมื่อสักครู่เนี่ยครับ สไลด์ที่แล้วอ่ะ มันก็จะได้สมการออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ วัตถุลอยนิ่งแสดงว่าใช้กฎของนิวตันอธิบายเนาะก็คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลงนะครับ ก็คือเปลี่ยน แรงพยุงเป็น rho เหลว V จม G แล้วก็เปลี่ยนมวลของวัตถุเป็น rho วัตถุ V rho วัตถุ V ทั้งก้อนนะครับ แบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราย้ายข้างสมการใหม่นะครับ มันก็จะกลายเป็น rho วัตถุหาร rho น้ำนะครับ เท่ากับ V จมหาร V ทั้งก้อน จริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ยพอดีว่า สมมติเป็นน้ำจริงๆอันนี้ไม่ต้องน้ำก็ได้นะครับเป็นของเหลวอะไรก็ได้เพราะนั้นเนี่ย มันจะได้สมการอีกรูปหนึ่งว่า โลวัตถุเนี่ยหารด้วยโลของเหลวจะเท่ากับ V จมส่วน V ทั้งก้อน สูตรนี้เนี่ยก็สามารถไปใช้ได้เลยในกรณีที่โจทย์ปัญหาเป็นแบบนี้นะครับ ต้องย้ำว่าเฉพาะโจทย์ที่เป็นแบบนี้เท่านั้นนะ แล้วอันนี้คือไม่ได้เป็นสูตรลัดนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ได้ในกรณีนี้ได้เลย ไม่ได้เป็นสูตรลัดเพราะว่า เคยเห็นเวลา textbook เขียนมันก็ derive แล้วก็ เขียนสมการนี้ให้เลยแต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องท่องก็ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดบางคนที่ชอบจำเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับก็คือ เปอร์เซ็นต์ของปริมาตรที่จม จะเท่ากับ เปอร์เซ็นต์ของความหนาแน่นของวัตถุเทียบของเหลวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครดูอันนี้แล้วงงก็ ดูอันนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าจะไม่สนใจอันนี้ก็ ทำตรงไปตรงมาก็ได้ก็ไม่ต้องจำ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ดูเป็นแนวทางไว้เฉยๆ ทีนี้มาดูตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าแท่งไม้เนี่ยรูปลูกบาศก์ ยาวด้านละ1 เมตร มันเป็นลูกบาศก์นะแสดงว่ากว้างยาวสูง ขนาดยาวเท่ากันนะก็คือ1 เมตรนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเมื่อเอามาลอยอยู่ในน้ำเนี่ย แท่งไม้เนี่ยจะลอยอยู่เหนือน้ำ30 เซนนะครับ30 เซน ก็แสดงว่า ส่วนที่ลอยเนี่ยสูง30ส่วนที่จมก็น่าจะสูง70 เซนถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นลูกบาศก์ยาวด้านละ1 เมตร อันนี้เนี่ยเขาให้หาความถ่วงจำเพาะของแท่งไม้นะครับ หาความถ่วงจำเพาะมันก็คล้ายๆหาความแน่นของแท่งไม้ถูกไหมครับ เพราะถ้าเกิดรู้ความแน่นของแท่งไม้เนี่ยก็ย้อนกลับไปหาความถ่วงจำเพาะได้ง่ายๆอยู่แล้วถูกไหมครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เราก็สามารถเขียน free body diagram ของวัตถุก้อนนี้ได้นะครับก็เหมือนเดิมคือวัตถุก้อนนี้ มันลอยนิ่งอยู่เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแรงโน้มถ่วง แรงลอยตัวนะครับ สมการก็จะคล้ายๆเดิม เหมือนข้อมาสักครู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แรงพยุงก็เปลี่ยนเป็น โลน้ำ V จม G นะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องการหาโล ของวัตถุเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนมวลตรงนี้เป็นโลวัตถุซะก็เป็นโลวัตถุ V ทั้งก้อนนะครับ นะครับแล้วก็ G ก็ตัดกันไปนะครับ ก็ได้จะหาเราก็สามารถหาความแน่นของแท่งไม้ได้นะครับโดยการย้ายข้างไปนะครับก็จะได้เป็น โลน้ำคูณ V จมหารด้วย V ทั้งก้อนนะครับ แบบนี้นะ โลน้ำก็คือ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถูกไหมครับส่วน V ที่จมเนี่ยก็คือ ปริมาตรส่วนที่จมก็คือ มันมี เป็นปริมาตรเนาะก็คือกว้างยาวสูงนะครับ มันก็จะได้เป็นกว้าง1เมตรยาว1เมตรแล้วก็สูง 0.7 เมตรถูกไหมครับเพราะว่า อันนี้คือปริมาตรส่วนที่จมความสูงส่วนที่จมเนี่ยก็คือ70เซนติเมตรเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรก็คือ 0.7 เมตรนะครับ ส่วน V ทั้งก้อนเนี่ยก็ปริมาตรทั้งก้อนก็มันเป็นลูกบาศก์เนาะก็ กว้างยาวสูงเท่ากันก็1คูณ1คูณ1นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถหาโลไม้ได้ นะครับโลไม้ได้ ดังนั้นเนี่ยคิดเลขออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้ความหนาแน่นของไม้เนี่ย เท่าไหร่อันนี้ก็ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้โลไม้ ก็รู้ความสูงจำเพาะของ ไม้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรง่าย ๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ สมการลัดนะครับ ก็ใช้นี่ได้เลยนะครับ เพราะเราต้องการหา ความแน่นของแท่งไม้เนาะคือตัวนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็แทนเป็นโลไม้ อันนี้ก็เป็นโลน้ำนะครับ อันนี้ก็ ปริมาตรที่จมก็รู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนปริมาตรทั้งก้อนก็รู้อยู่แล้ว นะครับ เราก็สามารถหาความแน่นของ แท่งไม้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ